ตอนนี้นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกกำลังเฝ้าระวังและก็จับตามองโควิดสายพันธุ์เดลตาครอนนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเดลตาครอนสายพันธุ์ XBC ซึ่งเป็นการกลายพันธุ์จากโควิดสายพันธุ์ดั้งเดิม และจากที่นักวิทยาศาสตร์ และก็ผู้เชี่ยวชาญได้ทำการถอดรหัสพันธุกรรมทั้งจีโนมของเดลตาครอนเนี่ยก็พบว่ามันมีศักยภาพในการโจมตีปอดคล้ายกับเดลต้าและอาจจะแพร่ระบาดได้รวดเร็วเหมือนกับโอมิครอนด้วยครับ จากข้อมูลบอกว่าช่วงต้นปี 65 ที่ผ่านมาได้มีการพบโควิดสายพันธุ์เดลตาครอนในฟิลิปปินส์นะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้มีการระบาดอะไรรุนแรง แล้วก็ข่าวนี้เงียบหายไป มาพบอีกทีหนึ่งช่วงกลางปีที่ฟิลิปปินส์เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเป็นการพบโควิดในรูปแบบของสายพันธุ์ XBC XBA XAW แล้วก็ XAY นะครับ ซึ่งเป็นการระบาดขึ้นใหม่ในกรณีที่เลวร้ายที่สุดครับ จากข้อมูลบอกว่าเจ้าลูกผสมของเดลต้ากับโอมิครอนเนี่ย เทียบกันแล้วอาจจะร้ายพอๆกับสายพันธุ์เดลต้าครับ ซึ่งฆ่าชีวิตผู้ติดเชื้อไปประมาณ 3.4% สูงกว่าผู้ที่เสียชีวิตจากสายพันธุ์โอมิครอนเกือบ 2 เท่าเลยทีเดียว คือที่นำเสนอข้อมูลนี้ไม่อยากให้ทุกท่านต้องตื่นตระหนกตกใจนะครับ แต่อยากให้มีความตระหนักแล้วก็ต้องระวังนะครับ ทางด้านผู้เชี่ยวชาญเองเขาก็ยังไม่ได้ฟันธงชัดเจนนะครับว่าสายพันธุ์เดลตาครอนเนี่ยจะมีความสามารถในการแพร่ระบาดได้รวดเร็วเหมือนกับโอมิครอนหรือไม่ เพราะว่าการทำนายความรุนแรงของสายพันธุ์ลูกผสมหรือว่าสายพันธุ์อุบัติใหม่เนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากครับ และมาถึงเวลานี้นักวิทยาศาสตร์เองก็ยังไม่แน่ใจเลยว่าทำไมโอมิครอนถึงรุนแรงน้อยกว่าเดลต้าและทำไมโควิดจึงเปลี่ยนจากโรคทางเดินหายใจส่วนล่างในช่วง 2 ปีแรก กลายมาเป็นโรคทางเดินหายใจส่วนบนซึ่งมีความรุนแรงลดลงน้อยลงกว่าเดิม แต่อย่างไรก็ตามครับ ขณะนี้ฟิลิปปินส์ตรวจพบผู้ติดเชื้อโอมิครอนสายพันธุ์ XBB จำนวนถึง 81 ราย และสายพันธุ์ XBC จำนวน 193 ราย ซึ่งก็ยังเบาใจได้ในระดับหนึ่งนะครับว่ายังไม่มีการตรวจพบสายพันธุ์ XBC และ XBB ในประเทศไทยครับ ข้อมูลทั้งหมดนี้มาจากศูนย์จีโนมทางการแพทย์โรงพยาบาลรามาธิบดีขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับ จากกรณีนี้เราอาจจะต้องกลับมายกการ์ดให้สูงๆกันอีกครั้งนะครับสำหรับหน้ากากอนามัยเนี่ยผมเชื่อมั่นว่าหลายท่านเนี่ยน่าจะใส่กันเป็นประจำอยู่แล้ว คือตอนนี้มันเหมือนกับ อุปกรณ์เหมือนกับอวัยวะชิ้นที่ 33 ของเราไปแล้วนะครับ แต่ว่าเรื่องของสเปรย์แอลกอฮอล์หรือว่าแอลกอฮอล์เจลเนี่ยอาจจะต้องพกติดตัวเป็นประจำเหมือนช่วงที่ผ่านมานะครับ แล้วก็เรื่องของการเว้นระยะห่างทางสังคม น่าจะต้องกลับมาพิจารณาทบทวนกันอีกครั้ง เน้นย้ำนะครับว่าตอนนี้ยังไม่มีการตรวจพบโควิดสายพันธุ์เดลตาครอนทั้งสายพันธุ์ XBB และ XBC ในประเทศไทย แต่อยากให้ทุกท่านได้ระวังและตั้งการ์ดกันไว้สูงๆครับ